ญาติเยอะ
นี่ค่ะ
มันสีอยู่ในนี่มันสีมันสี
เอาเหรอ พี่ถ่ายบอกคะเนี่ย
ถ่ายแล้วแล้ว
อ้าวเหรอ
อ๋อเราเปิดคลิปดูเรา
เออมันมัน
เดี๋ยวก็เปิด
มันก็เห็น
มันมัน
คลิปดูค่ะ
โทษจังหน่อยแน่
โซ่จักหน่อยแหน่
โชว์อะไรโชว์ลอตเตอรี่เหรอ
นี่นะครับ
เออโซ่คนพร้อม
เอาโชว์แม่
โซ่ลอตเตอรี่พร้อม
กี่แฮปเพิ่นไปไอ้
เอฟ ซี เพิ่นมาซื้อให้
ขอแม่ตะเคียนนะครับ
ป้าแอ๋มพารวยได้ได้หนึ่งใบ
เขียนได้เลขตัวไหนเอ่ย
อืม
มาเลยครับ
เอามา <chuckles> อันนี้
นี่นะครับ ชัดครับ
แปด เจ็ดหก
เศรษฐีคนต่อไป
หนึ่งหกเจ็ดเอาใบหน่อยๆมาโซ่นำได้ไหมถือรางวัลน่ะ
เก็บไว้เป็นหลักฐานนี่นี่
จ้ะอ้าว
อันนี้ เอฟ ซี มาจากไหนครับ
ถ้าถูกรางวัล
เอฟ ซี มาจาก
กลับ
แม่
กลับขึ้นมา
กรุงเทพ
ค้าขาย
หาป้าแอ๋มพารวยเลยเด้อ
ได้
มาจากกรุงเทพ
<chuckles>
เลย
มาซื้อ
มาจากใดก็สาลืม
เทียบเนาะ
มาซื้อ
สกลนครค่ะ
ค่ะอ่ารวยรวยเฮงเฮง
ฝากซื้อ
ซื้อตัวไหนเอ่ย
เดี๋ยวหาเบอร์ก่อนนะคะ
อืม
หาเบอร์
มานี่เลยมานี่เลย
นะพี่แดงว่ายังนะ
เขาอยากได้
อืม
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
เขาอยาก
ลุงม่นสายเฮงเด้
นี่เด้อ ถ้ากดติดตามก็จะเห็นกับของเด้อ
อ
หืมไปดู
ครับอะไรนะครับ
ชัดเลยใช่ไหม
แอดสุพรรษา
โอเค
อืม เอานะค่ะ เอาน้ำนะ
ฝากช่องด้วยนะคะ
ฝากช่องอะไรครับ
สุพรรษาอวนวัง
อ๋อสุวรรณสาโอนวัง
จักใบ สองใบ
สองใบ นี่ค่ะอาส
ห้าแปดสอง
เอฟซี
นี่เด้อค่ะเด้อ F เอฟ
แปดสองหมด
ซี
ห้า
แล้ว
มาซื้อซอยเด้อค่ะ
แปดสอง
แปดสองหมด
นี่ถ้าถือก็สิได้มาอีก
สี่เก้าสาม
สี่เก้าสามนี่
ขอเลขบัญชีให้โอนด้วยนะคะ
ได้โอสี่เก้าสามหมด
จ้า ขอบคุณนะคะเด้อ เงินล้านเข้ากระเป๋า
หมด
สี่เก้าสามได้สามเก้าสาม
เหลือสี่เหลือสี่สี่
อืม
นี่
สามเก้า
สี่เก้าสาม
สี่เก้าสามเป๊ะ
ไม่
ก็สี่เก้าสามมี
สี่เก้าสามอยู่นี่ เอานี่ได้
มี โอเค ผ่านเลย
เอา
สี่เก้าสามหนึ่ง
เอาหมด เออ
หนึ่งใบนะคะ
เอามีตั้งเยอะ เอาใบเดียวเหรอ
เอาใบเดียวป่ะ
ค่ะมันมันเป็นสองตัวแล้วก็
อืมนี่
สี่เก้าสามทำไมไปเอาหนึ่งเก้าสามให้เพื่อน
ห้าแปดสอง
โอ้
ห้าแปดสองหมด
หนึ่ง
ไม่รู้หรือ
เอานี่
ไม่
ห้า
ไว้สิ
อืม
ห้าแปดสอง
อยากเป็นดิ
หรือเอาไหม
เพื่อนเอาให้
ห้าแปดสอง
ห้าแปดสอง
หมด
แปดสองหมด
แปดสามก็ได้
แปดสามเอาไหมอันคุณน้อง
สี่เก้าสาม
อืม
อ่ะอย่างละใบ
ค่ะ
เขาเขาให้ตังมาแค่นั้นค่ะ
อืม
นะคะ
สวยจังเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปคุยกับพ่อปู่
เสื้อค่ะพี่
สองร้อยป่ะพี่
ว่าเพราะว่า
สองร้อยห้า
สำเร็จเลยเหรอคะ
ค่ะ
อืม
เสื้อนะคะเสื้อ
เสื้อบ่
ค่ะขอเลขบัญชีด้วย
อ้าว
สองเก้าหก
โอ้ยมีมองเดอร์เฮอถ่ายรูปไหมคะ
บ่มีเลย
แล้วค่อยยังมาเอาค่ะเขียนให้ด้วยเขียนให้ด้วย
อ่ะกดอยู่ในหันบ่ได้บ่
กดไว้ในโทรศัพท์เมม
อืมเจ้าเข้าในอัน
ข้อความ
อืม
ศูนย์
ศูนย์เก้าหก
เก้าหก
สองสามหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงศูนย์เก้าหก
จ้ะโสสองเก้าหกโชคดีเด้อค่ะเด้อ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาหาป้าแอ๋มพารวย
เอาใหม่ไม่ไม่ชัวร์
เจ้าไปเฮ็ดศูนย์เนาะมันบ่แม่นเบอร์โทร <chuckles>
แมนศูนย์เก้า
สองค่ะ
ศูนย์ศูนย์เก้าสอง
สองเก้าหก มันบ่แม่นนั่น
โอ้ยพี่ บอบอยากบอยาก ค่อยบันทึกมองเลยก็ได้ขอได้เจอว่าเป็นเบอร์โอนเงินแล้วก็เป็นเลขบัญชีพี่ เอามารูปก็ได้เดี๋ยวค่อย